GE? GE <laughs> uh, 啊, Min Min à? mến mến, Kim Kim mến? like a new song, Sam. See, hết chip, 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 หนูทำอะไรทำเจ็บปวดอะไรไหนอุ้ยนี่นนขาหนูเหรอหนูทำอะไรเป็นอะไรหนูเป็นอะไรเจ็บปวดทำไมถึงเจ็บปวดหืดหนูทำอะไรทำไมถึงเจ็บปวดเอา <laughs> คนนี้ยังยดีกับสีไ้แล้วกับสีหัวอ้าทำไมหนูเจ็บปวดลูก ก็ไก uh, ่ยวไก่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 ไ